ครับสำหรับใครที่อยากจะเปิด ใช้คำว่าอะไรเล่นดนตรีตัวนี้เนาะสำหรับแล้วมันติดรากไม้อย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวมาทำตามวิธีของผมได้เนาะ ทำตามไปเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับใครที่จะเปิด ด้านในเนี่ยมันมีกล่องอยู่3กล่องเนาะ ใครที่อยากจะเปิดตรงนี้แต่ว่ามันติด ว่ามีรากไม้มา ปิดไว้นะครับก็ อย่างนี้เนาะตามนี้ละกัน เราเข้ามาที่ประตูตรงนี้นะครับ โอเคเข้าไปเลย มันก็จะมาออกประตูนี้ นะครับอันนี้ผมเคลียร์ quest หมดแล้วเนาะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเคลียร์ quest นะครับตรงนี้เนี่ยที่เราบินมามันจะมีมอน ให้เราตี ผมก็จำไม่ได้ว่ามันกี่ชุดกันแต่ว่าก็ตีตามทางมาเลยนะครับตามมาเรื่อยๆเลย เคลียร์มอนเสร็จก็มาที่ตรงนี้นะครับ เล่นตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้มันก็จะมีมอนอีกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะมีอีกชุดหนึ่ง พอตีเสร็จแล้วก็ เข้านี่เลยครับ ปึ๊บ ครับขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ย มันจะมีมอนให้ตีนะ ผมก็จำไม่ได้ว่ากี่ชุดเหมือนเดิม พอตีเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีประตูวาร์ป แล้วก็มีตรงนี้เนาะ ไอ้ทางนี้เนี่ย มันจะกลับไปที่แท่นแรกที่เราวาร์ปมาจากประตูเมื่อกี้นะครับ เราก็เข้าประตูนี้ไปเลย เข้าประตูนี้มาเสร็จปุ๊บ นี่นะครับก็เดิน ทะลุเลย เดินมาทะลุตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่า ตรงนี้มันจะมีสะพานเนาะ นี่ พอเรากดปุ๊บเดี๋ยวนะ สะพานมันก็จะย้ายมาทางนี้ปิดตรงนี้แทน พอปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยไอทางที่มันเป็นกุญแจเมื่อกี้ที่เราจะต้องไปเล่นดนตรีเนี่ยมันก็จะเปิด ทางช่องไหนนะเนี่ยทางนั้นทางด้านล่างนี้นะพอเรากดปุ๊บมันจะเป็นสะพานที่จะเราจะไปเล่น ดนตรีเมื่อกี้แล้วมันจะเปิด
Time to go.
หีบอีก3หีบที่อยู่ในดันนี้ได้ พอเรากดสะพานตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็กลับทางเดิมครับ เดี๋ยววิ่งไวหมดมานาหมด เราก็กลับเข้าประตูเดิม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนี่ครับใช้ตัวนี้กุญแจตัวนี้ ดนตรีตรงนี้กลับไปที่แท่นแรกที่เรามาที่ผมบอกเมื่อกี้ กลับมาถึงแท่นแรกเราก็เข้าประตูตรงนี้ไปเลย นี่พอเราเข้ามาตรงประตูตรงนี้มาเสร็จปั๊บเราก็จะมาเปิด นี่ตรงนี้มันก็จะโล่งแล้วตรงนี้ก็จะเปิดประตูเปิดดนตรีตรงนี้ได้แล้ว เราก็ยิงเข้าไปแล้วก็วิ่งเข้าไปเก็บด้านใน ครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ ตรงนี้จะมีอยู่3กล่องเนาะเราก็เก็บได้เป็นอันจบ ก็ถ้าสะพานตรงนี้ ขึ้นมาเนี่ย รากไม้มันก็จะมาบังกล่องตรงนี้ แล้วก็ถ้าสะพานด้านล่าง มันขึ้นมามันก็จะเป็นรากไม้ที่จะไปบังกุญแจ ที่เราจะเปิด ประตูที่มันมี3กล่องได้เนาะสำหรับตรงนี้นะครับกล่องนี้เนาะ ถ้าจะเปิดนะครับเราก็ เข้ามาด้านในเลย ขึ้นมาแล้วก็เข้ามาด้านในเลยนะครับ ครับพอเข้ามาด้านในปุ๊บเนี่ยเดินออกมาเนี่ยมันจะเป็น2ทางเนาะแยกซ้ายขวาเนาะ เราก็มาทางซ้ายครับ แล้วก็กดตีกลองเนาะ มันก็จะเรียงเราก็จะเดินข้ามมา
Follow the wind.
ผมจำไม่ได้นะว่าตรงนี้มันมีมอนให้ตีไหมน่าจะไม่มีนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้า มีก็ นะครับหวดมันเข้าไป สำหรับตรงนี้เนี่ยพอเราข้ามมาได้ปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะมีมอนแน่ๆครับ1ชุดจะเป็น รูปดาบสีแดงตรงนี้ นะครับ อันนี้ผมทำไปแล้วมันก็เลยหายไป หลังจากที่เราเคลียร์มอนเสร็จนะครับตีเสร็จก็เหมือนเดิมครับ ก็ข้ามมาเลยครับ ข้ามมาถึงตรงนี้เนาะ ข้ามมาตรงนี้เสร็จเราก็ขึ้นด้านบนครับ ขึ้นด้านบน ตรงนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามีมอนให้ตีไหมแต่ว่าด้านบนนู้น ด้านบนนี้นะครับจะมีเปลือกหอยหนึ่งอัน ก็ขึ้นไปเก็บได้นะครับ วิธีขึ้นไปเก็บเปลือกหอยก็ ผมปีนตรงนี้ขึ้นไป ปีนเนี่ยครับปีนด้านนี้ขึ้นไป ไม่แน่ใจนะครับว่าเดี๋ยวนะลองดูตรงนี้ก่อน อันนี้สามารถขึ้นไปได้ครับ ก็นี่ครับขึ้นมาเก็บเปลือกหอยตรงนี้ได้ หนึ่งอัน หลังจากเก็บเปลือกหอยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาปรับ ไอตัวรูปดอกลำโพงดอกไม้อะไรเนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะนี้ แล้วก็เริ่มเล่น มันก็จะยิงไปเรื่อยๆ ครับจนมาถึงตรงนี้เนาะเราก็ไปครับ ข้ามมานี่เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าข้ามมาได้เลยหรือเปล่าหรือต้องเคลียร์มอนก่อนเนาะแต่เอาเป็นว่าสุดท้ายถ้ามันมีมอนก็เคลียร์ก่อนนะครับแล้วก็ข้ามมาที่เสานี้ครับที่มันมีตรงนี้ แล้วก็ใช้ตัวไฟในการตีตรงนี้ พอตีเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เข้าตรงนี้มาครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ ของผมเนี่ยผมจะทำไว้แล้วเนาะมันก็เลย ไม่มีมอนไม่มีอะไร ถ้าผมจะไม่ผิดตรงนี้จะเป็นประตูนะครับแล้วก็ยิง เล่นดนตรีมา พอมาถึงตรงนี้เนี่ยปุ๊บ พอเราตีกลองตรงนี้ปุ๊บ นี่นะครับ รากไม้ด้านบนหายไปแล้ว นี่ครับมันจะมา ปิดกุญแจตรงนี้แทน คลิปที่เปิดกุญแจผมก็ทำบอกไว้แล้วเนาะ อันนี้พอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ยกล่องด้านบนมันว่างแล้วเราก็กลับทางเดิมครับ ครับพอเราเข้าประตูนี้เสร็จเนี่ย พอออกมาปุ๊บเนี่ย เราก็ไปทางซ้ายครับ เหมือนเดิมครับกดตีกลองตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็เดินข้ามไป
Follow the wind.
ครับพอข้ามมาได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาเป็นทางที่เรามาตอนแรกแล้ว แล้วก็เข้าประตู นี้ไปเลย ครับทีนี้พอเราเข้าประตูนี้ได้เนี่ยเราก็เดินตรงมาเลยครับ
Time to go.
เราก็จะเปิดได้แล้วครับกล่องนี้ โอเคเรียบร้อย ขอบคุณมากครับที่รับชม